อร่อยไหมครับ
อร่อย
อากาศดีไหมครับ
อากาศดีมาก
มากเลยนะ อากาศเย็นสบายมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สูง
ใช่ แต่ไม่ค่อยมีหลังคาเลย
สูงมาก เราอยู่บน อ่าศาลาบนต้นไม้
แค่นี้เสียวมากเลยเดี๋ยว
รู้สึกเสียวๆล่ะครับ
ใช่
ที่จังหวัดเลยก็จะมีที่ตรงนี้สูง
คลิปแรก คลิปแรกแล้วก็ไปคลิปที่สองเสร็จแล้วก็ไปนั่งศาลาตรงนั้นนะ
สูงสูง แม่น้ำดูแม่น้ำกุดป่อง
แล้วก็ไปนั่งศาลานะถ่ายสองคลิปแล้วอ่ะ
ครับ ดู โอ้รอบๆอากาศดีมากลมดีมากเลยครับ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ใจ ว่าปลาไม่กินเหยื่อ จบแล้ว
ตรงนี้มีปลาเยอะนะ
แล้วคุณขอไปดูปลาหน่อยนะ ไม่เอาตรงนั้น ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ใจ ว่าปลาไม่กินเหยื่อ จบแล้ว
ตรงนี้มีปลาเยอะนะ
แล้วคุณขอไปดูปลาหน่อยนะ ไม่เอาตรงนั้น มันจะตกหัวนะพุ่นไหมเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบวกเลขครับบวกเลขเก้าบวก อะไรครับ แล้ว ผมจะบอกนะครับ เก้า บวก เจ็ดผมรู้ครับ บวกด้วยนิ้วนะครับนิ้วมือ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกครับ เก้าบวกแปด ก็ได้ สิบเก้า ฮะ อะไร
ก็นับดูสิ
เออเก้าสิบ
คิดในใจไม่ได้ก็นับดูสิ
โอเค เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองแล้วปุ้นถาม ว่าเก้าบวก ไปละ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก